พาผู้ชมไปที่ขอนแก่นเลยนะครับ มีเหตุการณ์รถเทรลเลอร์บรรทุกรถแบ็คโฮมา และความสูงรถแบ็คโฮเนี่ยไปเกี่ยว
อืม
เอาสายไฟสายสื่อสารแล้วเกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้นครับ
ค่ะ โอ้โฮ นาทีระทึกนาทีชีวิตนาทีเฉียดตายก็ว่าได้
ด้านบนภาพนี่คือต้นเรื่องเลยนะครับเป็นรถเทรลเลอร์แล้วก็บรรทุกรถแบ็คโฮมา
อืม
แล้วความสูงของรถแบ็คโฮเนี่ยน่าจะไปเกี่ยวกับสายไฟหรือว่าสายสื่อสาร
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดึงสายครับทำให้เสาไฟฟ้าล้มทับรถยนต์คันนี้นี่คือผู้ประสบเหตุครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย
อืม
ขับมาอยู่ดีๆมาถึงแยกกำลังจะเลี้ยวซ้ายแล้วเป็นจังหวะเดียวกับที่มีเสาไฟฟ้าหักโค่นลงมาทับรถยนต์ของเขาเสียหายเลยครับแล้วความรุนแรงเมื่อสักครู่เนี่ยจะเห็นว่ากล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่กลางแยกเนี่ยสั่นไหวเลยครับคุณนุ่นรุนแรงขนาดไหนนะกล้องสั่นเลย
ค่ะ
และนี่เป็นภาพของพลเมืองดีที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
อืม
นาทีที่คนขับรถยนต์อยู่แล้วก็เกิดเหตุเสาไฟฟ้าล้มทับฟาดลงมากลางรถตัวเองจังหวะนี้ครับ
โอ้โฮหลายคนเห็นนะคืออดเป็นห่วงไม่ได้ว่าคนขับรถคนที่อยู่ในรถคันสีดำนี้เป็นอะไรหรือเปล่าคุณผู้ชมคือตรงนี้คือสี่แยก
ครับ
แล้วใครจะไปคาดคิดล่ะว่าเนี่ยรถบรรทุกรถแบ็คโฮเนี่ยอยู่เลนนึงแล้วรถคันนี้คือชิดซ้ายมาเตรียมจะเลี้ยวซ้ายจู่ๆเจอไปเต็มๆแบบนี้แต่สุดท้ายนะคะก็เป็นภาพนี้คนขับรถแล้วคนที่มาในรถเนี่ยก็เรียกว่าออกมาจากรถได้ปลอดภัยนะ
ครับ
ทีนี้คนขับรถคนนี้ผู้ประสบเหตุเนี่ยอายุ 27 ปีเขาบอกว่าเขาขับรถมาทำธุระในเมืองก็ขับมาตามถนนกลางเมืองนี่แหละมุ่งหน้าไปสภ.เมืองขอนแก่นพอมาถึงสี่แยกแบงค์ชาติเก่าตรงนี้ก็ตีซ้ายมาเลยค่ะเพราะเตรียมจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนศรีจันทร์ไปทางโรงพยาบาลขอนแก่นตอนนั้นเนี่ยเขาบอกเห็นแล้วนะรถเทรลเลอร์บรรทุกรถแบ็คโฮเนี่ยเกี่ยวสายไฟฟ้าแล้วดึงสายสลิงขาที่ผูกโยงกันแล้วก็ดึงเสาไฟฟ้าทั้งต้นหักลงมาจังหวะเลี้ยวซ้ายปุ๊บทับลงมาที่รถของเขาเลยเขาบอกเคราะห์ดีมากผมก็ไม่รู้ยังไงแต่ผมกับเพื่อนไม่มีใครเจ็บหลังเกิดเหตุนะคนขับรถเทรลเลอร์ต้นเหตุก็รีบลงมาขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่ค่ะ
ผมเลี้ยวมาแล้วล่ะแล้วก็เห็นรถเกี่ยวเสาไฟมาเลย แล้วมันก็บึ้มเลยครับตกใส่ทับรถกระจกแตกหมดเลยแล้วก็นั่งตั้งสติพักหนึ่งแล้วก็โดดออกมาครับ
ตกใจมากไหมครับตอนนั้น
ตกใจมากครับตกใจมากไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย
เจอคนขับไปครับตอนนั้น
เจอครับพี่เขามาขอโทษแล้วครับ
เขาว่ายังไงบ้างครับผม
เขาก็บอกเขาหลงมาครับหลงทางมาหลงทางเข้ามา
โอ้เป็นเราเราก็ตกใจอ่ะคุณผู้ชมแล้วความเสียหายของรถเนี่ยกระจกหน้ารถแตกแล้วฟาดลงมา
อืม
กลางรถเลยอ่ะนี่คุณผู้ชม นี่คือหลังรถนะ
อืม ค่ะ
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับด้านรองผู้จัดการด้านเทคนิคการไฟฟ้าสาขาเมืองขอนแก่นก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับเสาไฟฟ้าแรงกลางหัก 1ต้น
เกี่ยวทีนี้
แล้วก็มีเสาไฟฟ้าชำรุดอีก1 ต้น
ช่วงบ่ายก็เตรียมวัตถุดิบ เดี๋ยวพี่จะเข้า
คาดว่าจะเกิดความเสี่ยงต่ออันตรายตอนนี้ต้องเปลี่ยนทันทีเลยนะครับนะแต่จะไม่กระทบผู้ใช้ไฟฟ้าในวงกว้างครับ
ผมจะเข้า ให้ เสาที่มันหักเลยที่สายสื่อสาร รถเกี่ยวไปแล้วก็ไปสายสื่อสารไปดึงหักเลยหนึ่งต้น เป็นเสาแรงกลางนะครับแล้วก็ชำรุดคาดว่าจะเกิดความเสี่ยงน่าจะเปลี่ยนหลังจากนี้ด้วยก็อีกหนึ่งต้นก็เป็นสองต้นนะครับ
แล้วกระทบผู้ใช้ไฟยังไงบ้างครับผม
ตอนนี้ไม่กระทบผู้ใช้ไฟเพราะเนื่องจากว่าเสาไฟที่มันหักลงนี่พอสายเกี่ยวแล้วมันสายไฟแรงสูงมันหลุดออกจากอุปกรณ์เลยแล้วก็เสาก็พับลงแต่สายไม่ขาดมันก็เลยไฟไม่ดับไม่กระทบครับไม่กระทบ
ส่วนของแรงต่ำนะครับพี่ที่ว่า
ส่วนของแรงต่ำก็ตอนนี้เราเพื่อความปลอดภัยเราก็ปลดไฟไว้นะครับจนกว่าจะซ่อมเสร็จ เคลียร์พื้นที่เสร็จเอาสายสื่อสารออกแล้วก็ถึงจะจ่ายไฟคืนเพื่อความปลอดภัยนะครับ
โอ้มาเจอเหตุการณ์เนาะ
เป็น เหตุการณ์ไม่คาดคิดนะใครจะคิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นคุณผู้ชมคะแต่ข้อมูลตรงนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราประสบเหตุแบบนี้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเสาไฟฟ้าแรงต่ำแรงกลางหรือว่าแรงสูงถ้าเกิดเกิดเหตุกับรถยนต์ของเรามีคำแนะนำจากการไฟฟ้านครหลวงนะถ้าเกิดว่า
แบ่งเป็น2 เรื่องด้วยกันนะ
ถ้าจะลงจากรถเนี่ยลงยังไงให้ปลอดภัยคุณกาย
คือถ้าเกิดรถยังใช้ได้เนี่ยขับไปให้ไกลเลยไกลกว่า10 เมตรจากเสาไฟฟ้าแต่กรณีนี้รถไปไม่ได้แล้วครับรถไปต่อไม่ได้ต้องทำยังไงคนที่อยู่บนรถเนี่ยผู้ชมนะครับถ้าเกิดว่าทางที่ที่สุดเนี่ยคืออยู่ในรถนั่นแหละปลอดภัยที่สุดแต่ถ้าเกิดประเมินแล้วว่าเราต้องออกจากรถจังหวะที่เปิดประตูรถออกมาเนี่ยเราต้องกระโดดลงมาขาคู่เลยนะครับแตะพื้นน่ะคุณปุ้ม
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับกระต่ายกระโดดเป็นขาคู่เลยนะกระโดดลงมาจากรถมาถึงพื้นถนนลงมาปุ๊บสองเท้าพร้อมกันแตะพื้นแล้วค่อยๆจ้ำกระโดดเท้าทั้งสองข้างไปพร้อมๆกันเลยออกจากจุดเกิดเหตุไปให้เร็วที่สุดครับ การที่ลงมาทีละข้างขาข้างซ้ายขาข้างขวาแบบนี้สุ่มเสี่ยงที่จะไฟดูดได้แต่ถ้าเกิดแบบนี้อาจจะไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ทางที่ดีคือลงมาพร้อมทั้งสองข้างเลย
เพราะว่าเนี่ยแบบนี้เสาไฟฟ้าเอ่ยสายไฟเอ่ยพาดอยู่ที่ตัวรถ
ใช่
มีความเป็นไปได้ว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยมันยังอยู่ที่บริเวณรถแล้วถ้าเกิดว่าขาข้างหนึ่งของเราอยู่ที่พื้นแต่ตัวเราหรือว่าครึ่งตัวของเราอยู่ในรถถ้าไฟฟ้ามันวิ่งผ่านไปลงพื้นมันผ่านตัวเราแบบนี้หรือบางคนบอกมันเสี่ยงจะถูกไฟดูดได้นะคะ
ครับ ด้านตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นก็เชิญตัวนายบุญส่งอายุ 40 ปีคนที่เป็นคนขับรถบรรทุก คันต้นเรื่องอ่ะคุณผู้ชมเป็นรถเทรลเลอร์เนี่ยนะครับที่บรรทุกรถแมคโฮมาไปตรวจหาสารเสพติดเบื้องต้นผลมาเป็นลบนะครับไม่พบสารเสพติดในร่างกายก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายโทษปรับไม่เกิน 4,000 บาทก่อนจะปล่อยตัวไปครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ